เยี่ยวเยี่ยวสกแดวเยี่ยวสวัสดีวัยรุ่นสหายสายปั่นกันทุกท่านด้วยนะเยี่ยว <laughs> แล้วก็มาอยู่กันในเกมไทยริเวอร์วันเดอร์แม่น้ำมหัศจรรย์ไทยกันหน่อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมไปลุยกันเลยดีกว่าวันนี้แม่ค้าจะพารวยตลาดแตกกันหรือเปล่านี่วันนี้จัดทุนมา500แล้วกันนะครับประมาณนี้แหละอยู่ประมาณเนี้ยไม่500ก็1,000อะแล้วแต่อารมณ์แต่ละวันนะครับเราก็ไปจัดกันสักไม้20เลยแล้วกันวันนี้อาจจะดูสูงๆไปไหมก็ไม่สูงไปหรอกมั้ง20เนี่ยกำลังดีนะครับผมบางวันก็อาจจะเป็นไม้10บ้างก็มีนะฮะแล้วแต่อารมณ์ของผมนั่นแหละ แต่วันนี้รู้สึกว่า20เนี่ยจะเฮงผมรู้สึกเลยวายออกมาแล้ว2ตัวเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ แล้ววายตัวใหญ่ๆด้วยแต่ไม่ใหญ่สุดนะผมจำได้ว่าวายตัวใหญ่สุดของเกมตลาดน้ำไทยเราเนี่ย เป็นวายเลข4นะครับ4วายตัวใหญ่ๆเลยอะแต่นานๆทีผมจะได้คุณผู้ชมได้เห็น3วาย2ตัวติดกันไปแล้วก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับโอเคแจ็คพอตแตกครั้งแรกของผมเอ้าระดับซูเปอร์ด้วยเหรอวันนี้โอ้โหมาถึงก็แตกหนักเลยเข้าข้อ2228นะครับ22228ไปเลยตา วันนี้เปิดกันหัวกันแบบสวยๆอย่างนี้ก็งามอลามแท้กันเลยทีเดียวละวันนี้เราเจอกันวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยอาทิตย์หนึ่งกับอีก2วันนะครับหลังจากที่ผมกลับมาได้นี่ผมก็ทักทายคุณผู้ชมทุกวันเลยว่าวันนี้วันที่1 2 3 4 5แล้วที่เรามาเจอกันเพราะว่าผมก็คิดถึงทุกคนเลยนะครับทุกวันด้วย กวางตุ้งกับวาย3ตัวโอ้โห แตกจริงมาก แตกได้แตกดีเว้ยวันนี้ตลาดต้องแตกแน่นอนนะครับรางวัลเมกะในรอบนี้805ย้ำเลยต้องย้ำใส่ให้ไวใส่ให้ว่อง โอ้โหเหมือนจะแตกหนักอีกแล้ววันนี้ตลาดแตกแล้วคุณผู้ชมชัดเจนเลย super mega อีกแล้ว2,910แค่มา20เท่านั้นยังไม่ได้ปรับเลย นั้นก็ปรับสิครับมีตั้ง 6,000 แล้วใส่ สูตรนี้ผมพูดเลยนะ เอาจริงๆอ่ะสูตรอ่ะมันก็มีสูตรดีๆอะไรแบบนี้นะครับแต่วันนี้ก็ สูตรของผมคือใช้ใจล้วนๆครับคุณผู้ชม นั่นแหละคำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้วนะฮะใช้ใจล้วนๆกับดวงด้วย แต่ส่วนใหญ่ดวงจะประมาณ 90% ใจ 10% แต่อีกสักทีหนึ่งไปก่อนจากลาเดี๋ยวต้องบอกกันก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยผมก็เล่นเพียงเพื่อความบันเทิงส่วนตัวผมเองเท่านั้นนะครับไม่ได้แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดเลยเด้อเด็กที่มีอายุน้อยกว่า18ปีต้องควรได้รับคำแนะนำกันด้วยนะครับโอ้โหผักกวางตุ้งอีกแล้วกับจับวายอีกรอบหนึ่งแล้วมีตัวขอบท้องที่เป็นกุ้งย่างหมึกย่างกุ้งเผาหมึกเผาทุกเนี่ยถ้าเกิดถูกจับนะกับ ทำไมมันปล่อยพลาดไปได้วะ922ครับรอบนี้เนี่ยแล้วชมพู่อย่างเยอะในรอบเนี้ยโอ้โห โอเคนะครับคุณผู้ชมผมว่าวันนี้เราจบเพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะผมว่าแค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะจากทุนของผมที่จัดออกมาจำได้ใช่ไหม500นะ มี 7,243 ไปแล้วขอขิงไปหน่อยเว้ย ไปแล้วคุณผู้ชมเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับคิดถึงทุกคนครับจุ๊บๆ